เห็นเธอไปเดินทางมาเธอก็คอยสบตาฉันตลอด แป๊บเดียวเธอมาเป็นทางทางเขามาพูดมาคุยกับฉัน ก็แค่คุยกันตามภาษาคนเพียงจะพบเจอกัน เริ่มมองหน้าเธอทีไรก็จะทำให้ฉันหวั่นไหว พอเธอจ้องตาฉันก็หลบตาฉันไม่ปลอดภัยใจมันเต้นรัวคนไม่ใครแต่ไม่ดีกลัวนะเธอ อยากให้รู้คนเจ้าชู้ไปอยู่ไกลๆเธอไม่ต้องมาคอยกวนใจ อย่ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหวนะไปน่ารักที่อื่นเลยไปตอนนี้ฉันไม่อยากมีใคร จบเพลงนี้ค่อยคุยกันใหม่กันแล้วกัน ใครลองได้ช่วยกับเราด้วยจ้ะ ฉันเดินไปที่ตรงไหนเธอก็เดินตามไปตลอด นี่เธอ ที่คอยไม่ลืมให้ฉัน เพลอตัวไปกี่นาทีเธอก็ออกมาเต้นด้วยกัน Just once เท่านั้นเธอก็ทำให้ฉันหวั่นไหว เธอจะจับมือฉันสะบัดมือเธอจะแตะเอวฉันสะบัดเอวใจเธอรัวเร็วใจฉันไม่รอนะเธอ แค่อยากให้รู้ เธอไม่ต้องมาคอยกวนใจ อย่ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหวนะไปน่ารักที่อื่นเลยไปตอนนี้ฉันไม่อยากมีใคร จบเรื่องนี้ค่อยคุยกันใหม่ก็แล้วกัน เธอจะจับมือฉันสะบัดมือเธอจะแตะเอวฉันสะบัดเอวใจจะรู้เร็วใจฉันไม่รอนะเธอ แค่อยากให้รู้คนเจ้าชู้ไปอยู่ไกลๆเธอไม่ต้องมาคอยกวนใจ อย่ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหว ไปน่ารักที่อื่นเลยไปตอนนี้ฉันไม่อยากมีใคร จบเรื่องนี้ค่อยคุยกันใหม่ ก็แล้วกัน ขอบคุณค่ะ เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ อ๋อ มีของให้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ หนักมากเลยคะ โอ้ยหนักจริงค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พวงนี้หนักหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้ไว้สะดุด สะดุดรักค่ะ เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ เป็นเพลงซิงเกิลแรกของเกรซนะคะ ใครรู้บ้างชื่อเพลงอะไร โอ้เก่งจังเลย รู้วิธีดาวน์โหลดไหมคะ ดาวน์โหลดยังไงนะจ๊ะ อ๋อ เก่ง ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็กดโทรออกนะคะ หรือว่าดาวน์โหลดได้ที่ iTunes แล้วก็ เค เค Box นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย กำลังจะมี เอ็ม วี เร็วๆนี้นะคะ เพิ่งถ่ายกันไปเมื่อวาน นี่พูดเลยฟินมาก ไม่ได้ฟิน เอ็ม วี นะจ๊ะ ฟินอะไรเดี๋ยวรอดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เพลงต่อไป เราจะไปพบกับ หนุ่มสายแบ๊วค่ะ น่าจะรู้กันแล้วนะคะว่าใคร ป้ายตัวเบลเลอร์เลยเสื้อสีเหลืองตรงนี้นะจ๊ะ ไปพบกับพี่จุ๊กจิ๊กเลยค่ะ